เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
อนุทินตรวจรับมอบวัคซีนไฟเซอร์ 1.5 ล้านโดส ขอบคุณรัฐบาลสหรัฐช่วยเหลือประเทศไทยสู้วิกฤตโควิด -19 ย้ำกระจายตามแผน บรรยากาศที่ท่าอากาศยานสนามบินสุวรรณภูมินายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหารเดินทางไปตรวจรับมอบวัคซีนไฟเซอร์จำนวน 1.5 ล้านโดสที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุนให้ไทยโดยนายอนุทินกล่าวขอบคุณรัฐบาลสหรัฐที่ได้มอบวัคซีนให้กับประเทศไทยเพื่อป้องกันการระบาดซึ่งการกระจายวัคซีนชุดนี้จะอยู่ที่การพิจารณาของคณะกรรมการด้านการบริหารจัดการให้บริการวัคซีนป้องกันโควิด -19 สำหรับวัคซีนไฟเซอร์ทั้ง 1.5 ล้านโดสจะต้องเก็บภายใต้อุณหภูมิ -70 ถึง -90 องศาเซลเซียสเพื่อคงประสิทธิภาพของวัคซีนหลังจากนั้นจะกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศตามแผนการฉีดที่ได้กำหนดไว้กลุ่มที่ 1 คือบุคลากรทางการแพทย์เพื่อ booster dose เข็ม 3 กลุ่มที่ 2 กลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรังรวมหญิงตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์และกลุ่มที่ 3 คือชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยเน้นไปที่ผู้สูงอายุและกลุ่ม 7 โรคเรื้อรัง ต่อกันที่นายกรัฐมนตรีขออภัยโทรสายด่วนติดขัดให้กสทช.ช่วยดูบอกหากติดโควิดให้ติดต่อโรงพยาบาลสนามใกล้บ้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงกรณีมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 และยังรักษาตัวที่บ้านค่ะว่าส่วนใหญ่เป็นผู้ติดเชื้อในครอบครัวที่ได้มีการขอความช่วยเหลือผ่านสายด่วนต่างๆแต่อาจจะติดขัดอยู่บ้างก็ต้องขออภัยซึ่งตอนนี้ดีขึ้นแล้วและตนได้ปลดล็อกเปิดทางให้มากยิ่งขึ้นทางการให้บริการฟรีด้านสาธารณสุขโดยให้สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ช่วยดูแลผู้ให้บริการเครือข่ายต่างๆ อย่างไรก็ตามขอประชาชนที่รักษาตัวที่บ้านให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่หากมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทางการแพทย์ตรวจและรักษาเชิงรุกซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนก็มีความเสี่ยงที่จะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรอย่างการขนย้ายผู้เสียชีวิตการนำผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษาซึ่งขณะนี้ก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดหากทุกคนรออยู่ที่บ้านหรือโทรสายด่วนอาจจะไม่ทันเวลาก็ขอให้ไปที่สถานแรกรับติดต่อโรงพยาบาลสนามหรือที่ทำการเขตใกล้บ้านก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันโดยเฉพาะหมู่บ้านจัดสรรแต่ในชุมชนนั้นไม่มีปัญหานายกรัฐมนตรียังกล่าวต่ออีกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์การเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านแต่ทุกคนต้องช่วยกันขอให้แจ้งให้เร็วหากหน่วยแพทย์ยังไม่มาก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ทหารหรือแจ้งไปที่โรงพักอย่างน้อยๆก็มีตำรวจในพื้นที่มาดูแลพร้อมชี้แจงว่าประชาชนสามารถขอความช่วยเหลือหน่วยงานราชการได้ทุกที่ซึ่งที่ผ่านมาตำรวจทหารก็ได้ปรับพื้นที่ส่วนราชการเป็นโรงพยาบาลสนามพร้อมสั่งการให้ทหารทุกหน่วยดูแลประชาชนและข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารเพราะเราคือที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสซึ่งอาจจะมีคนไม่ดีอยู่บ้างก็ขอให้แจ้งมาที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักนายกรัฐมนตรี ปิดท้ายกันที่รองผบ.ตร.เผยค่ะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกำลังเร่งสอบสวนหาตัวมิจฉาชีพแฮ็กจองคิววัคซีนโควิด -19 ขายต่อให้กับประชาชน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงกรณีมิจฉาชีพแฮ็กเครือข่ายมือถือจองคิวฉีดวัคซีนศูนย์กลางบางซื่อนำไปขายต่อหัวละ 500 ถึง 1,000 บาทและพบมีการทำมาแล้ว 4 วันวันละ 1,500 สิทธิ์โดยบอกว่าเนื่องจากกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบของกองบังคับการตำรวจรถไฟและทราบว่าขณะนี้พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็กำลังสืบสวนขยายผลอยู่ซึ่งตนก็ไม่ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษเนื่องจากทราบว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินการอยู่เพื่อให้กรณีดังกล่าวเกิดความกระจ่างโดยเร็วที่สุดส่วนผู้ดำเนินการจะเป็นกลุ่มไหนคาดว่าใช้เวลาไม่นานจะทราบตัวคนทำผิดทั้งหมดด้านพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์ผู้บังคับการตำรวจรถไฟก็เปิดเผยกับสำนักข่าว INN เช่นกันค่ะว่าได้เสนอไปยังผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้มีการตั้งคณะพนักงานสอบสวนร่วมกันทั้งตำรวจรถไฟตำรวจปอท.ตำรวจกองปราบปรามรวมถึงตำรวจนครบาลเพื่อหาแนวทางการสืบสวนโดยตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้วหลายปากแต่จะทยอยสอบไปเรื่อยๆประกอบกับพยานหลักฐานอื่นๆที่มีส่วนจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นั้นหรือมีผู้กระทำผิดกี่คนยังไม่สามารถตอบได้ต้องรอการสืบสวนขยายผลให้ชัดเจนก่อนซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานถึงกรณีนี้ค่ะว่ามีการขายคิวฉีดวัคซีนโดยกระทรวงสาธารณสุขร่วมมือกับเครือข่ายตรวจพบประมาณเกือบ100 คนและได้กันไว้เป็นพยานพร้อมทั้งแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดอย่างถึงที่สุดโดยยังไม่พบบุคลากรภายในมีส่วนเกี่ยวข้องแต่หากเกี่ยวข้องก็จะมีการสืบสวนดำเนินการลงโทษอย่างจริงจัง จบการเสนอข่าว 10:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.